สวัสดีสวีดัตนะผมวันนี้เราอยู่ใน Left four Dead ภาค สอง นะ นี่จะเล่นในโหมดเอาตัวรอดนะ อันนี้ก็เป็นห้องที่ออนไลน์และสร้างไว้อยู่แล้วนะ ที่มีคนสร้างอยู่แล้วนะผม ผมก็จะจิ้มมาสักหนึ่งห้องแล้วกันนะ อันนี้ basic basic ก่อนเลยปะลุย มา มาถึงก็อะไรนี่ อ้าวเพื่อนตายล่วงเฉย เฮ้ยเรามีเลื่อยนะ ช่วยดีรออะไรอ่ะ เอาเอาไอ้นี่เลื้อนไอ้นี่เลื้อนนะ ไอ้นี่ยิงพวกเดียวกันนะ อะไรของมัน มาถึงก็เจอแบบว่า ปวดเลย
Grabbing first aid.
ลอยแล้วใหม่ เอาทำไมลงมาเกิดข้างล่างอ่ะ มา สวยๆงามๆลูกซอง ต้องเอาตัวรอดนะจ๊ะ ให้นานสุดสุดติงๆ กดวิทยุก็พร้อมอ่ะ โอ้ย ตรงนี้ระเบิดโคตรจะเยอะ พร้อมก็ลุยดิ ไม่ต้องรอทำเพลงแล้วเสียเวลา ไอ้ซอมบี้พวกนี้มันน่าจะมา อุ้ยระเบิดเยอะเว้ยด่านนี้ โหมันฟูออโต้จริงๆ เอาไปกิน เอาไปกินก่อนเลย ถังน้ำมัน ซอง ที่นี่ไม่ต้อนรับครับ ลงไป เฮ้ย ใครยิงอะไร ถอย โอ้โห พวกเราใช้น้ำมันเยอะเกิน เฮ้อ เราจะตาย ตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผม เพราะว่า มันไอ้นี่เกินไป เสี่ยงเกินไป พวกซอมบี้มาได้ เฮ้ย ตรงนี้มีปืนร้อยนัด เฮ้ย อาวุธเยอะนะ โอ้ย มันมากันแล้ว พวกซอมบี้ โอ้ย ตัวใหญ่ ร้อยนัดกัด แต่มันเข้ามาใกล้ ตัวนี้มันอันตราย ยิงอย่าให้มันเข้ามาสะพานนี้เลย มันตบเรากระเด็นเลยนะ ตบหนีไม่ได้อะ บอกเลย มันมาจริงๆ มาจริง ต้องรีบฆ่าก่อน ร้อยนัดก็มีแค่ร้อยนัดแหละ กระสุนอะโคตรน้อยอะ ดูดิ ยิงแป๊บเดียวหมดแล้ว โอ้โห หมดแล้วจริง เฮ้ยเฮ้ย นี่นี่ นี่นี่นี่ เข้ามาทำไม <laughs> ฮ่า กระเด็น โคตรแรง ปืนโบโบะ แต่มันยิงได้ทีละนัดแค่นั้นแหละ ข้อเสียมันเนี่ย ต้องค่อยๆหน่อย เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร อยากได้อาวุธระยะประชิดสักหน่อยนะ ปืนพกมันไม่ค่อย จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่สำหรับผม มันมาอีกไอ้พวกนี้ พวกนี้มันต้อง เจอทางหาโอ้โหดูเมือง นี่เหรือเมืองที่เต็มด้วยซอมบี้ ถ้าเป็นชีวิตจริงก็เรียบร้อยอะ มันมากันแล้ว ถอยมา ตอนที่จะตายกันหมด ปืน ปืนอีโบค่อยเอาไว้ใช้ยามจำเป็น ตอนที่ตัวพวกใหญ่ๆมานะ พวกลูกกระจอกมาไม่เท่าไหร่ ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ไง เนี่ยมันจะเริ่มมากันเยอะแล้วแหละจะน่ากลัวเพราะมากันเยอะเนี่ยมาแล้วด้วยฟัง ฟังอะไรมา เอาอะไรมาไม่ต้องการเฮ้ย เอา หินมาทำไมเอาหินมาทำไม ตายไหม ตายหรือยังไม่โดนอันนี้ แล้วมันปลาแม่นด้วยนะตัวใหญ่เนี่ยตาย ใครทำอะไร กระสุนไม่มีด้วยปืนพกบอม ส่วนมี จำกัด มันมากันเยอะก็ต้องใช้เนี่ยแหละครับคุ้มค่าที่สุดแล้วอย่าให้มันพ้นสะพานมา โอ้โหมาอีก มาไว อันนี้มาไวจริง โอ้โหแล้วตามใครตามเราหรือเปล่า เออตาย แล้วเราติด ยังไง เฮ้ย ถอยไป เออดีเพื่อนช่วยไว้ก่อน เราก็มีระเบิดขวดนะเราไม่ใช้ ยาเก็บไว้ก่อน แคมป์ตรงนี้มันดีอยู่นะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องใช้แหละ ลิ้นลิ้นเออกำลังโดนดึงไปเลยเพื่อนเรา เอ้ยโดนดึงแล้วไม่กำลังอ่ะ โอ้ พวกนี้มันร้ายกาจจริงๆ โอ้ศพซอมบี้เกลื่อนเลย โอ้ยได้เหรียญแล้วเหรียญทองแดง ทำเวลาได้นานพอสมควร เติมลูกกระสุนเฮ้ยนี่มันโผล่มาไงเนี่ย ส่งไปลุง นี่ต้อนรับ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนู้นตุ้มตัวนู้นตุ้มเห็นไกลๆอยู่ นี่มันซุ่มไกลตัวนี้มันซุ่มไกล น้ำมัน ค่อยใช้ ยาจำเป็น มันมาแล้วต้องใช้แล้ว ต้องใช้แล้ว ต้องใช้แล้วจริงๆ เริ่มเยอะแล้ว เฮ้ยเริ่มดึงแล้วด้วย โอ้โหมันก็ยังจะมาเนาะ เราต้องถอยแล้ว เราต้องมูฟจากตรงนี้ด่วน นั่นไงเพื่อนเราล่วงแล้วมั้งน่ะ เห็นปะ เนี่ยแหละจุดบอดก็เงี้ยแหละตรงเนี้ย คือซอมบี้มันเยอะไงตรงนี้ โอ้โหอ้วน ถอยไป ยอมตายครับ อะไร โว้ยตัวใหญ่ โอ้โหไม่มีใครช่วยได้ไม่มี กินยาก่อน อย่าตาย เฮ้ย มันยังจะดึงได้อีกเนาะ โอ้โห ดึงแล้วตบด้วย เราห้ามเกินขอบเขตน้ำตรงนี้ไม่งั้นเราตายแน่ บอกเลย เฮ้ย แล้วติดอะไรเนี่ย ไปไป เอาเอาโดนเลย ไปไปดิ โอ้ มันมาไม่หยุดจริงๆ zombie พวกนี้ เฮ้ย เราจะตายไปเนี่ย เหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เอาเพกด้วยตอนนี้ สิ่งที่ต้องการคือยา โอ้โห จบเลย จ็อกกี้มา แล้วยาเราหมดด้วย ประเด็น เราต้องมาเอายา แม่งก็ตาย เรียบร้อยเพื่อนเราก็ล่วงไปแล้วคนหนึ่งน่ะ น่าจะโดนลุมถึงแล้ว ไม่ไหว วงแตก โห มันมาเยอะไอตัวใหญ่อะ มันเริ่มมาเยอะแล้ว หกนาที ได้นานสุดแล้ว เฮ้ย แต่ zombie ไม่มาลุมเราเลย แต่ลุมพวกเราแทน เฮ้ย เอาตัวรอดได้ไง อะไร บอกไม่มา ไอตัวเขียวนี่มัน ปัญหาจริงนะ ยัง ยัง เฮ้ย ไม่ตายเฉย โอ้โห ตายแล้ว ไม่ตายได้ไงอย่างงี้ ใช้ขวานดีกว่าอันนี้ ตรงนี้มียา ปืน เอ เค เอ เค สกปรกนิดหน่อย ระเบิดขวดจำเป็น ปืนพกไม่เอา มีดสั้นเหรอ มีดสั้นดีไหมนี่ ไม่เอา ขวานดีกว่า ขวานน่าจะแรง แรงดีกว่านะ เราต้องการถังน้ำมัน ถังแก๊สเยอะๆ เพื่อทำลายพวก zombie พวกนี้ ต้องการเยอะที่สุดนะ แคมป์ไง แคมป์ให้นานที่สุด ต้องการเยอะๆหน่อย เอ้ย สเต็ปกระโดดก็ดีนะ เนี่ย ถึงไวด้วยเนี่ย โคตรโกง นี่เขาเรียกสเต็ปกระโดดนะ นี่คือวิธีการแคมป์และอยู่ให้ได้นานที่สุดนะ คือต้องเอาทรัพยากรทั้งหมด ถังน้ำมัน ถังแก๊ส เอามาตรงจุดที่เราจะแคมป์ มันจะได้ง่ายๆเลยนะ ยิ่งมียาก็ยิ่งดี แต่ยาเลย น่าจะช้าแหละ แค่นี้น่าจะโอเคนะ ถังน้ำมันตรงนี้ก็เยอะอยู่ ลุย ลุยไป พวกมันจะมา มา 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 คนมันมาแล้ว พวกนี้ เอ เค ต้องใช้ เอ เค กันแล้วกัน ตอนนี้ zombie มันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ใครยิงเรา ต้องมาอยู่หลังกระสุนด้วยนะ ไม่งั้นเพื่อนชอบยิงโดนเรา เอ เค โคตรดีด สมแล้วที่เป็นปืนสงคราม แต่มันแรงไง เติมลูก พร้อม รอ zombie มารอบต่อไป มาอะไรตัวใหญ่ พร้อมทักทายกันเลย ทายมันก็ในตัวเนี้ย รีบลงไปแท้ ไอ้ลอสลงไปทำไม ตาย zombie ตายแล้ว ขึ้นมา zombie มันเยอะเกินไป มามามา ช่วยเพื่อนก่อน ต้องยิงระยะไกลอ่ะ ไอเกมก็จะดีดๆหน่อยนะ นี่ร้อยนัด ก็มีร้อยนัดเหมือนกัน แต่กระสุนไม่ได้เนี่ยร้อยนัดกระสุนจำกัด รอเลยอะ อย่าให้มันหมายใกล้ก็พอ เฮ้ยเสียงอะไร ขึ้นมาดิ ขึ้นมาขึ้นมาตาย จ็อกกี้จ็อกกี้ไอ้จ็อกกี้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กมา เรารอ เต็บนั่งครับ เอามาไอ้พวก zombie มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว ต้องรีบต้องรีบฆ่าเลยตัวนี้ ให้มันเข้าใกล้ ร้อยนัดจะเอาอยู่หรือเปล่า หมดลูกแล้ว ใครดึง ใครจะดึง ตาย ตัวดึงนี่มันปั่นป่วนได้ใจจริง โอ้ลูกหมด เซอร์ไพรส์ของจริง
Bastards are in for a big surprise.
เพื่อนขึ้นมาสิเออ
Health pack here.
เฮ้ยเลือดเราก็ยังเหลือเยอะอยู่นะตอนนี้ เฮ้ยตรงนี้มีระเบิดมียาด้วย ใช้ตอนจำเป็นแล้วกัน เนี่ยตอนนี้ต้องใช้ถังน้ำมันแล้วแหละ เพราะตัวใหญ่มันจะเริ่มมาทีละสองตัวสามตัว ว่าไป เพื่อนเราจะตายท่านไปทางนู้นแหละ เออกระจาย zombie ไปเออวิ่งไปนู่นนี่วิ่งไปตาย ฉลาดแท้ ช่วยด้วยอะ ช่วยด้วยเป็นไง สาดช่วยนะ เออก็ยังตายเนาะ ช่วยไปดึงดู zombie นะ ตัวล่อตัวล่อ อืมตัวใหญ่ ช่วยเติมกระสุนเร็วๆหน่อยดิตัวเนี้ยแล้วใครยิง ถังน้ำมันนะนี่ ยอมแพ้ได้ไงใครจะโหวตยอมแพ้ ยอมแพ้ตอนนี้ก็ไม่ได้หรอก เตะผู้เล่น เตะผู้เล่นออก อ๋อเตะคนที่ตายออกนะ คนที่ตายไม่ได้ช่วยอะไรเลย จะทำให้พวกเราตาย ตาย ไปดิ ยิงยิงยิง เฮ้ยมันมาไม่หยุดจริงๆซอมบี้มาเยอะเกิน รีบยิงเออเอาระเบิดไปกันก่อนให้เราได้หายใจหายคอบ้าง มันจะเยอะเกินไปแล้วไอ้พวกซอมบี้พวกนี้ ตัวใหญ่ มาทำไมเจ๊ ไอ้จ็อกกี้เอ้ย โหแล้วเพื่อนเราก็ไม่ช่วยยิงด้วยนะ เออก็จะช่วยยิงได้เนาะ ไม่ทางน้ำมันหล่น กินยาแล้วต้องกินยาก่อนไม่งั้นเราตาย สเตฟฟัน จักไหมสเตฟฟันเนี่ย ร้อย โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ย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 โดนอะไรดึง สเต็ปโดดสเต็ปโดดสเต็ปกบสเต็ปกบ อยากสเต็ปกบเอ้ยมันมาได้ไงในตัวใหญ่มาตอนไหนยังไม่เห็น มันจะเกินไปแล้ว ตัวนี้มันจะเก่งเกินไปแล้วนะ โหกระทืบเราด้วย มันจะ ย่ำยีหัวใจเราขนาดนั้น ฮะเพื่อนเราหนีแล้วอะ น่าจะไม่รอดนะดูแล้ว เฮ้ยอ้วนอ้วน ตาย อย่างน้อยเราก็ยังช่วยตัวเองได้อยู่ตอนนี้ เพราะเรามีปืนพก หนึ่งกระบอก แต่ตอนเนี้ยเพื่อนเราอะ น่าจะไม่รอดหรือเปล่า วิ่งไปสักไกลเลย โอ้มาซ้ำพวกซอมบี้มาซ้ำ โอ้ ลูกกระสุนเรา เราจะตายร้อยเดสมอลลี่ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับโหมดเอาตัวรอดนะเราก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วไปเจอกันครั้งหน้าไปแล้วผมเจอกัน